ครับตอนนี้เราไปดูตัวใหญ่นะกบ อันนี้เป็นเป็นรุ่นใช่ไหมกบรุ่น
ครับครับรุ่นรุ่นรุ่นแรกๆครับ
เป็นรุ่นแรกๆนะครับ โอ้สวนนี้น่าอยู่นะร่มรื่นดีนะครับ
ครับ คนขยันเดี๋ยวจะนอน
นี่ถือว่าเป็นเกษตรกรที่ อาศัยประสบการณ์เนาะ
ไปทั่ว
ในการเรียนรู้ ก็ ท่านใดสนใจนะ จะเป็นสวนเขาเรียกสวนอะไรศาลางามใช่ไหม อยู่บ้าน อยู่ตำบลเมืองลิงนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะไปดู โอ้ อันนี้อีกชุดหนึ่งนะฮะ โอ้นี่รุ่นใหญ่แล้วเนาะ
ครับอันนี้ใหญ่นิดนึง
เนี่ยนี่รุ่นใหญ่ครับรุ่นขุนรุ่นขุน เนี่ยรุ่นขุนเอาทางจำหน่าย
โอ้
ไปเดี๋ยวไปดูข้ามไปเลย ข้ามไปข้างในระวังทางนั่น
โอ้
เดี๋ยวพอจะมาละ
อันนี้ถือว่าเป็นกี่เดือนฮะ
อันนี้ประมาณสองเดือน
สองเดือนโอ้โห แล้วตลาดการตลาดช่วงนี้เรา
ตลาดไม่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 พอ
อ๋อไม่พอ
ครับ
อ๋อเอามีนกด้วย
พอดีมันมาติดเนี่ย
อ๋อนกพอนี้มันติดใช่ไหม
ติดในนี่มันมามากิน
อ๋อ
เขาจะลงเขาจะลงกิน
ก็เลยมันเป็นตัวนู้นใหญ่กว่านี้
ต้องซื้อไอ้ตะข่ายไปด้วยเนาะ
ไอ้นี่มันกันพวกนกพวกอะไร
นกนั่นแหละ
อย่าให้นกลง นั่นเดี๋ยวหาได้อยู่นี่
ได้ได้
โอ้โห นี่ตัวใหญ่นะ ตอนนี้เลี้ยงมากี่ปีแล้ว ที่ที่
มันก็ มาหลายปีแล้วแต่ไม่ได้ทำจริงจัง
อืมนี่ขนาดไม่จริงจังเนาะ
เพราะว่ามัน แต่ก็
เลี้ยงเป็นช่วงเป็นช่วง
ถ้าเป็นช่วง
อืม
เป็นช่วงถ้าหน้าเข้าหน้าหนาวเข้าหน้าแล้งเราก็จะหยุดพัก
อืม
เราเก็บพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้
อืม
หน้านี้ก็คือช่วงนี้จะถูกการจำหน่ายนี่ประมาณ ช่วงช่วงจะใกล้จะเข้าพรรษานะครับนี่จะเป็นรุ่นอาหารแล้วก็ ถ้าเลี้ยงให้โตหน่อยก็หลังจากเข้าพรรษาเนี่ยเขาจะโตเต็มวัยแล้วก็เขาจะมี เนื้อเยอะ
อืม
นะแล้วรสชาติเขาจะเขาจะไม่คาวถ้าเข้าช่วงอากาศเย็นๆ อืมแล้วเหมาะกับการเป็นอาหารในช่วง การเก็บเกี่ยวฤดูผลผลิตนะครับพวกหลังการทำนานะครับเนี่ย ก็ แกจะมีขาประจำนะครับมีขาประจำคนที่เขาชอบกินกบ คนที่ชอบกินกบแล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าที่เขามารับไปจำหน่ายตามหมู่บ้านเนี่ย นะครับ บางท่านนี่เขาเอาไปชำแหละเลย นะเขาเอาไปชำแหละลอกหนังลอกอะไรให้กิโลกิโลละหนึ่งร้อยบาทอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ที่ที่ทำอะไรนะกบยัดไส้พวกอะไรเนี่ยนะ
อ่า นะครับเพราะว่าเขาเขาจะมี ชาวบ้านเราเนี่ยที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่ทำชอบทำอาหารเนี่ยเขาจะไปทำกบยัดไส้
อืม
อืมจำหน่าย
กิโลเนี่ยเดี๋ยวนี้กิโลเท่าไหร่ ราคาตลาด
ราคากิโลตลาด ก็ จะตกประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบนะครับ
อืม
กิโลละหนึ่งร้อยถึงร้อยยี่สิบแต่ถ้าเขาทำตัวที่เขาลอกให้ที่แบบเหมือนในตลาดที่เราไปเห็นกันที่ทำพร้อม เรามาก็รอแต่สับๆแล้วก็ปรุงอันนั้นจะประมาณร้อยร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบบาทนะครับคือเราไม่ต้องเราไม่ต้องไปลงมือทำเองนะครับเรามาพร้อมที่จะรับประทานเขา
อืม
ทำหนังทำอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็สะอาดนะครับเอาเครื่องในเอา อะไรออกเรียบร้อย ก็เป็นเมนูขึ้นชื่อนั่นแหละถ้าผัดเผ็ดกบเนาะ หลายๆท่านก็คงจะชอบอยู่แล้วนะครับ อย่างบ่าวครูนี่ก็โอ้เมนูรสๆเลยแหละครับ
อืม
เมนูอาหารบ้านๆป่าๆเนาะ ยิ่งถ้า ได้ น้ำพอเป็นกระใสนะครับหลายๆท่านก็ใช้เป็นวิธีการในเรื่องของ ไว้ต้อนรับแขกเวลามีเพื่อนฝูงมาเยี่ยมเยียนเนาะนะครับอืมเป็นอาหารเมนูพิเศษ
อืม
อ่าบางท่านที่อยู่ในเมืองกรุงนะครับพอนานๆได้กลับมาบ้านนอกทีก็ได้กินอาหารบ้านๆนะครับ ก็เมนูกบ
ครับผม
เวลากินประจำ
เพราะมัน ไป เอาบอกไหม
บ่อไหนก็ได้ครับ
ถ่ายไหม
มาเลยครับ อ๋อมันก็กินนั่นเลยเนาะ
แต่ไม่ได้ก็กินตัดแขนตัดขาไป
เสียงโยในทางนี้คือฟังฟังเลย
ทางนี้มาเลย
ได้ยินเสียงหัวอาหารเลย
เจ็บเที่ยวแล้ว เที่ยวแล้วเที่ยวแล้ว เนี่ย ออกดีจังเลย วาน แต่วานก็ได้หมา แค่ที่ไปโอ้เดี๋ยวเป็นเวลาที่ไป